ครับผมมื้อนี้ก็มาฮอดแม่น้ำโขงครับตาก้องอีกแล้วครับ นี่เลยครับ มื้อนี้ตากล้องสิมาพามาตกปลาหมูครับ ปลาหมูปลากด ปลากดคังครับผม จัดชุดหน้าเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ สองขอนะครับ สองขอครับผม ผูกหิน ใช้หินนะครับ นี่ หินเหนือลูกหมุนนะครับ เป็นตัวถ่วงแทนตะกั่วนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยเลย ตกด้วยเหยื่อนะครับ นี่ ใส่เดือนโขงครับผม สุดยอดครับเหยื่อนี่ครับ เดี๋ยวเลย ขอละครึ่งตัว ตกปลาหมูใส่ซ้ำนี่ครับ ขอละครึ่งตัว ประมาณนี้ครับผม นี่เลย นี่เลยครับ มา ขอละครึ่งตัว โยนให้ถึงพื้นเลยครับ นี่เลยครับ นี่แหละครับปลาหมูครับผม ปลาหมูแม่น้ำโขง โอ้ นี่ครับ ฟิตจัด นี่ครับปลาหมูแม่น้ำโขงครับ ลักษณะปลาหมูครับ เป็นแบบนี้ครับ จริงๆจะมีเขี้ยวตรงนี้ครับ แต่กล้องหักออกแล้วครับ เทสเหยื่อเรียบร้อยครับ ตอนลงมาตะกี้นะครับผม นี่แหละครับ ปลาที่เราจะมาตกกันวันนี้ไม่รู้จะได้กี่แต้มครับผม นี่เลย โอ้ <laughs> มารอลุ้นกันเลยครับ เนี่ย ตัวสวยๆเลยครับ เอ้า เอ้ย สดมันดิ้นเนี่ย มันดิ้น เอ้ย นี่เลยครับ นี่ครับ นี่ไง เนี่ย มีเสียงกระดิ่งครับ ต้องเอาขึ้นมาเบิ่งนะครับผม ดูครับ ดู ครับ โอ้ย ติดหินดีครับ โอ้ ติดหินนี่แหละครับผม หินเยอะกับแบบนี้แหละครับผม แม่น้ำโขงครับ โอ้ย ติดหินหลุดไปอีกแล้วครับผม ไม่น่าเลย ติดกระดิ่งไว้แล้วครับรอลุ้นกันเลยครับ โอ้ตอนแล้วครับตอนแล้วครับตอดเหยื่อแล้ว โอ้ต้องเอาลูกขึ้นมาเบิ้งเลยครับผม นี่เลย อันนี้ ปลาทูครับปลาทู ปลาทูครับผม หมูแพ็คคู่โอ้โหสวยงามเลยครับ สู่ตะกล้องครับผมไม่พลาดครับ มา สวยเลยครับตัวนี้ นี่เลยครับ ปลาหมูครับผม เนี่ย สองแต้มเลยครับ สวยงามครับผม อ่ะ ต่อดีแล้วครับต่อดีแล้ว อุ้ย อุ้ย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  ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง นี่เลยครับนี่เลยครับขั้นนี้เลยครับเนี่ย นี่เลยครับขั้นนี้เลยต่อเลยครับ เอาวะ อุ้ยอยู่ครับหลุดครับผมโอ้ย หลุดได้ยังไง โอ้ยหลุดเลยครับเหยื่อแบนไปเลยครับ โอ้โหน่าเสื้อ เอาไหมครับเอาไหมครับ แบบนี้ต้องเอาไหมครับผม โอ้โห ตัวนี้เป็นปลากดเลยครับ ใส่สวยงามเลยครับผม ใส่แกงเลยครับปลากดมาอีกหนึ่งครับ สวยงามเลยครับ ต่อที่2-3 เทือนะครับผม โอ้โห แพ็คคู่อีกแล้วครับ ปลาหมูแพ็คคู่ สวยงามเลยครับผม โอ้ย สวยสวย นี่ ปาด นี่ เลยครับ ปลาหมูแพ็คคู่โอ้โหสวยๆเลยครับ กินจัดครับผม มาอีกแต้มครับผม โหมาอีกตัวหนึ่งครับกดหมอครับตัวนี้โอ้ยใส่สวยๆเลยครับ พอดีแกงเลยครับผม กดหมออีกหนึ่งตัวครับ กดหมอแม่น้ำโขงครับผม สวยงามอยู่ครับตัวนี้พอดีแกงเลยครับ มาอีกหนึ่งแต้ม อีกหนึ่งแต้มครับผมหมูมาอีกหนึ่งตัวครับ สวยๆ นี่ หักเงียงเลยครับ หักฟันมันเนี่ย โอ้โห ได้เลือดเลยนะครับเนี่ย มาอีกหนึ่งตัวครับ สวยงาม โอ้ยหมานี่ดีครับ หมานหมานหมานครับหมานวันนี้ เลยครับ กินเหยื่อไปหลอนเลยครับผม เหลือใส่เดือนนิดเดียวเองครับเนี่ย โหโดนตอดเหยื่อไปหลายเติบแล้วครับ จัดไปมือนี้มานี่ลีครับผม กับตาก้องคนริมโขง โอ้โห ได้ปลาเป็นโลเลยครับ ปลาหมูปลากดปลากดหมอครับผม เพียบเลยครับ นี่ครับกดหมอใส่สวยเลยครับ ว้าว กดเหลืองก็มี นี่ครับ ปลาหมูกับเพียบเลยครับ โอ้ย นี่เลย เพียบเลย นี่ครับ โอ้สดๆเท่านั้นเลยครับ นี่เลยครับ โอ้ย ปลาหมูดิ้นดิ้น ปลาเป็นโลเลยครับ เนี่ย สวยงามครับผม นี่เลยครับ ใส่สวยๆครับได้ปลาเป็น10วันนี้9ตัว10ตัวแน่นอนครับ ปลาหมูปลากดปลากดหม้อครับผม นี่เลยครับ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ มาดีครับมื้อนี้ สุดยอดครับผม พันสายตัวเองขึ้นมา หมูครับพันสายขึ้นมาเลยครับผมโอ้โห ปลาหมูอีกแต้มหนึ่งครับ โอ้พันสายตัวเองขึ้นมาเลยครับ เก็บอุปกรณ์กลับบ้านครับผมวันนี้ ตากล้องหมานิลีครับ ใส่เดือน นี่เลยครับ โอ้โหปลา สวยๆเลยครับ ทางปลาหมูปลากดหมอ ปลากดเหลืองเป็น ซิปเลยครับปลาหมู ขอบคุณทุกท่านนะครับมื้อนี้ที่ติดตามเบิ่งคลิปการตกปลาแม่น้ำโขงของตากล้องครับผม ทริปนี้ก็เป็นการตกปลาหมูเน้นๆเลยครับนี่ สวยงามเลยครับแต่ละตัว ใส่นี่แบบ สุดยอดเลยโอ้โหลื่นลื่นลื่น ลื่นลื่นสวยๆนี่เลยครับ ปลาอีก หนึ่งชนิดของแม่น้ำโขงครับผม ดินสดๆเลยครับ ปลาอีกชนิดหนึ่งครับ นี่ สวยงามของแม่น้ำโขงเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมไม่ว่าจะเป็นการตกปลาหมูตกปลาเกล็ดตกปลาแค้นะครับ ตะกล้องก็ตกปลาหลายอย่างอยู่ครับอยู่ในแม่น้ำโขง แม่น้ำสายชีวิตแห่งชีวิตของคนลุ่มน้ำโขงครับผม ปลามีหลายชนิดให้ตกกันครับ ตลอดทั้งปีเลยครับ จะลงบ่ได้แค่ช่วงเดียวครับหน้าฝนน้ำขึ้นครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นทริปตกปลาหมูครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม โอกาสหน้า เสียดคลิปลงใหม่อยู่ครับผม ค่อยพบค่อยพอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมขอบคุณครับ